ความรักของคุณในอีก1เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณให้ฟังนะคะ โอ้โห Devil จะมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณหนักมากๆนะคะ ลุกหนักมาก 7ไม้เท้านะคะ โอ้โห แล้วคุณก็มีใจ เอ็นเอียง มีใจรักใจชอบเขาเหมือนกันนะคะ ความรักของคุณในอีก1เดือนข้างหน้านะคะ จะมีคนเข้ามารักคุณ เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ มากๆเลย ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักได้ง่ายๆนะคะ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย มันเหมือน คุณก็รอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใครมีความรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณนะคะ ก็จะยิ่งตกหลุมรักคลั่งรักคุณแบบหนักมากๆ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ โดยเฉพาะ เพศตรงข้ามนะคะ ตลาดความรักเป็นการมีความต้องการคนแบบนี้มากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานที่ เปิดเผยไม่ค่อยได้ หรือทำงานในช่วงเวลากลางคืนเป็นส่วนมาก นะคะ หรือทำงานที่ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของคนนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ถ้ามีคนลักษณะเนี้ยเข้ามานะ ให้คุณเช็คดีๆนะคะว่า เขามีใครอยู่หรือเปล่า เขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่า นะคะ เพราะคนคนนี้เป็นที่หมายปองของใครหลายคน ไม่ว่าเขาจะมีหน้าตาแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาจะหล่อ เขาจะสวยในแบบของเขาเลย จะดูดีมีเสน่ห์ในแบบของเขาเลยนะคะ เดวิล มันเป็นได้ทั้งหมด เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเซ็กแอพพีลสูงนะคะ ก็คือมีพลัง
ดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามนี่แบบแรงมากๆนะคะ ออร่ามาเต็ม เขามีความน่ารัก มีความกลุ้มกิ่ม มีความพราวในตัว
และเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ขับเคลื่อนตัวเองด้วยอารมณ์ความรักความชอบ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักแบบหนุ่มสาวหรือความสัมพันธ์ทางร่างกายนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ที่เขาแบบโอ้โห ถ้าทำก็ต้องทำให้เรียบร้อย ถ้าตั้งเป้าหมายไว้อะ ก็คือจะทำให้มันแบบเรียบร้อยเลยนะคะ คนคนนี้เอาจริงเอาจังมาก คุณจะตกหลุมรักเขาอย่างง่ายดาย เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่จะมาตกหลุมรักคุณ และคลั่งรักคุณหนักมาก จะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าชายในชีวิตเขาเลย นะคะ สุดๆ นะคะ ขอให้คุณได้พบได้เจอกับคนที่ เขามาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ถึงแม้จะไม่มีครอบครัวจะไม่มีคนของเขา แต่เขาอะชอบ เหมือนเฟลิร์ตไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่เชิงว่าหวานไปเรื่อย แต่คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เนาะแล้วคนก็ชอบเยอะมากๆ ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะคะ ที่เขาจะ เหมือนมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าตัวจริงๆเขาอะ ก็ชอบหว่านเสน่ห์แต่ว่าอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้ นะคะ ช่วงแรกๆที่คุณเจอกัน หรือว่าในช่วงเดือนหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะยังเปิดเผยเขาไม่ได้นะคะ แต่เขาจะรุกหนักมาก เนาะแล้วในอนาคตจะเปิดเผยได้ไหมอะ สมมติว่าเจอกันแล้ว นะคะ ในอนาคตจะเปิดเผยไหม โอ้โห เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆ แล้วก็ คนคนนี้อาจจะ ไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบผูกมัดก็ได้ ทีนี้อยู่ที่คุณแล้วค่ะ คนคนนี้เข้ามา แล้วก็แบบโอ้โหตกหลุมรักกันคลั่งรักกันหนักมาก แต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ ปลายเปิดนะคะ ปลายเปิด ฉะนั้นอยู่ที่คุณจะเลือกค่ะว่า คุณจะสานต่อไหมหรือว่ายังไงนะคะ แต่เป็นคนที่แบบดูดีจริงๆนะ ขนาดดูฟูยังมา การันตีนะคะ มายืนยันว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์จริงๆอ่ะ มีผลต่อจิตใจคุณมากนะคะ และถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้คุณได้พบกับเจ้าหญิงเจ้าชายของคุณ นะคะ คนที่รักและซื่อสัตย์คนที่จริงใจกับคุณนะคะ และมีความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคงยืนยาวนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง มั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความรักคุ้มครองคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ